ชีวิตที่มีแต่แสงสว่าง ชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง รายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ กับดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุราค่ะ คุณผู้ฟังคะ เสียงแห่งปัญญาเป็นรายการหนึ่งในโครงการพระธรรมสุภาษิต ซึ่งผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รายการนี้จะนำคุณผู้ฟังไปพบกับความรู้และข้อคิดที่ให้กำลังใจมากกว่านั้นนะคะ ยังมอบทักษะในการคิดและแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วยปัญญาอีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้อาจารย์มีประเด็นที่น่าสนใจมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังค่ะ เป็นเรื่องของความรัก เมื่อเราพูดถึงความรักนั้น ก็มีผู้นิยามความรักกันไว้มากมายเลยนะคะ และนิยามที่แต่ละคนตั้งขึ้นนั้น ก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ขึ้นอยู่กับทัศนคติประสบการณ์ของแต่ละคนที่พบที่เจอค่ะ เช่น คนที่มีจิตใจกว้างหน่อยนะคะ เขาก็มองว่าความรักคือการที่ได้เห็นคนที่เขารักมีความสุข จะสุขกับใครก็ตาม ไม่จำเป็นต้องสุขกับเขาค่ะ แต่บางคนนะคะ ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าคนที่รักจะมีความสุขต้องสุขกับเขาค่ะ จะไปสุขกับคนอื่นได้อย่างไรใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง และนี่ก็คือนิยามความรักคือการครอบครองค่ะ ส่วนข้อมูลที่อาจารย์ได้มาจากวิกิพีเดียนะคะ ความรักเป็นความรู้สึกและเจตคติต่างๆ ซึ่งมีตั้งแต่ความชอบระหว่างบุคคลหมายถึงอารมณ์ การดึงดูด และความผูกพันส่วนบุคคลอย่างแรงกล้าค่ะ ความรักในบริบททางปรัชญา ความรักเป็นคุณธรรม แสดงออกซึ่งความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ และความเสน่หาทั้งหมดของมนุษย์ค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ฟัง ความรักยังเป็นแก่นของหลายศาสนาอีกด้วยค่ะ อย่างเช่น ประโยคที่กล่าวว่าพระเจ้าเป็นความรัก ซึ่งก็อยู่ในบริบทความเชื่อของศาสนาคริสต์ค่ะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่านิยามความรักจะเป็นอย่างไร แต่ความเชื่อที่ว่าความรักสร้างชีวิต หรือที่ใดมีความรักที่นั่นมีชีวิตย่อมเป็นความจริงเสมอค่ะ เราจะมาพูดคุยกันในช่วงหน้านะคะว่าความรักสร้างชีวิตกันอย่างไร ช่วงนี้ฟังเพลงที่ให้คุณค่าและความหมายของความรักกันก่อนค่ะ
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่งเหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร โอ้เธอ ทำให้ฉันรู้จัก ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขใด ได้มา มีเธอนั้นเป็นคนให้ หัวใจ อยากให้เธอรู้ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร ว่ารักคืออะไร ได้รู้โดยไม่ต้องรอว่ารักคือ
คุณผู้ฟังคะ หัวข้อในวันนี้คือที่ใดมีรักที่นั่นมีชีวิตค่ะ ซึ่งเป็นนิยามความรักของท่านมหาตมะคานธี วีรบุรุษของอินเดียค่ะ คุณผู้ฟังคะ ยังมีนิยามความรักจากบุคคลที่มีชื่อเสียงของโลกอีกมากมายนะคะ คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินชื่อวินเซนต์แวนโกะใช่ไหมคะ เป็นจิตรกรเอกของโลก ท่านกล่าวว่าความรักคือสิ่งที่ไม่มีวันดับสูญ แม้รูปกายภายนอกจะเปลี่ยน แต่หัวใจสำคัญไม่เคยสลาย ตอนนี้นะคะเรามาดูทางด้านนักปรัชญาหรือนักปราชญ์กันบ้างค่ะ เปลโตซึ่งเป็นอาจารย์ของอริสโตเติลนะคะ กล่าวถึงเรื่องความรักไว้ว่า เมื่อได้สัมผัสแห่งรัก ทุกคนจะกลายเป็นกวี และอีกท่านหนึ่งนะคะ ชื่อจอห์นเลนนอนนะคะ นักร้องและนักแต่งเพลงชาวอังกฤษที่เสียชีวิตไปแล้ว จอห์นเลนนอนก็ได้กล่าวไว้ว่า ความรักคือคำสัญญา ความรักคือของที่ระลึก เมื่อได้รับแล้วก็ไม่เคยลืม ไม่เคยปล่อยให้เลือนหายไป คุณผู้ฟังคะ ถึงตรงนี้แล้วเชื่อว่าคุณผู้ฟังคงจะมีความรู้เพิ่มเติมพร้อมข้อคิดดีๆในเรื่องของความรักจากนิยามของแต่ละท่านที่กล่าวมานะคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังความคิดเห็นของน้องๆกันค่ะว่า น้องๆนิยามความรักกันไว้ว่าอย่างไร ไปฟังกันค่ะในช่วงเสียงแห่งความคิดค่ะ
ช่วงเสียงแห่งความคิด
ความรักคือการที่สองคนได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน ได้แชร์ประสบการณ์ในชีวิตของกันและกัน ให้กันฟังแล้วก็ได้ปรับเข้าหากันแบบไม่ต้องมีเรื่องมีราวอะไรกันนะครับ
ความรักความรักสำหรับหนูคือการที่ได้อยู่กับคนที่เรารักค่ะ เวลาที่หนูอยู่กับคนที่เรารักหนูมีความสุขรู้สึกสบายใจ ถึงแม้แบบบางทีจะมีทะเลาะบ้าง แต่ก็รู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้
ความรักของผมก็คือการได้เห็นใครคนหนึ่งที่น่ารักแล้วก็เราชอบเขาแล้วเขาก็ชอบเราด้วยในทำนองที่ในระดับเดียวกันแล้วก็เขาไม่ได้ตำหนิในเรื่องในเรื่องที่เราไม่ดีครับถ้าเขาเห็นยอมรับในตัวเราในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความสุขแล้วก็ความรักก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆจนกว่าพร้อมที่จะแต่งงานหรือไม่ก็สร้างครอบครัวต่อไปครับผม
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรง ดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไปคือฝันไปคำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักมิใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักมิใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม ลา ลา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  ลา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  ลา ลา ลาลา ลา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  รักคือดวงจันทร์รักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไปคือฝันไปคำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป ลา ลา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  ลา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  ลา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  ลา
คุณผู้ฟังได้ฟังความคิดเห็นของน้องๆเกี่ยวกับนิยามความรักกันไปแล้วนะคะ พร้อมกับการรับฟังบทเพลงความรักสนุกๆที่ถูกใจคนรุ่นเก่าอย่างอาจารย์ค่ะ ที่จบไปก็เป็นบทเพลงของสาวสาวสาวที่มีชื่อว่ารักคือฝันไปค่ะ ฟังทีไรก็สนุกสดชื่นทุกครั้งค่ะ ตอนนี้ให้เรากลับมาพูดถึงนิยามความรักกันต่อนะคะ คุณผู้ฟังที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็คือนิยามความรักของบุคคลสำคัญของคริสตชนค่ะ อัครทูตเปาโล สาวกของพระเยซูคริสต์ท่านหนึ่ง ท่านยกย่องว่าความรักเป็นคุณธรรมสำคัญเหนืออื่นใด โดยอธิบายความรักไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ว่า ความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง ไม่หยาบคาย ไม่คิดเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว ไม่ฉุนเฉียว ไม่ช่างจดจำความผิด ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิด แต่ชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ ความรักทนได้ทุกอย่างแม้ความผิดของคนอื่น และเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ และมีความหวังอยู่เสมอ และทนต่อทุกอย่าง และอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณผู้ฟัง ท่านเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เช่นกันค่ะ ท่านคืออัครทูตยอห์นค่ะ ท่านได้เขียนว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก มิใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลก แต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดด้วยพระบุตรนั้น คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้อาจารย์มีเรื่องเล่าที่หนุนใจอีกค่ะ ให้ข้อคิดที่ดีเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวของความรัก ความรักสร้างชีวิตค่ะ ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีชีวิตหมายถึงอะไร และเป็นไปได้อย่างไร ไปฟังกันค่ะในช่วงเสียงแห่งปัญญาค่ะ
ชีวิตที่มีแต่แสงสว่างชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
มีครอบครัวหนึ่ง พ่อแม่และลูกสาว วันหนึ่งผู้เป็นพ่อออกไปทำงาน มีเพียงแม่และลูกสาวอยู่ในบ้าน ผู้เป็นแม่ได้ยินเสียงคนมาหา เธอก็ออกไปดู เธอพบว่ามีชายชราสามคนยืนอยู่หน้าบ้านของเธอ แต่เธอไม่รู้จักพวกเขา เธอก็ได้พูดไปว่า ฉันคิดว่าฉันไม่รู้จักพวกท่าน แต่คิดว่าพวกท่านคงจะหิวกัน เชิญท่านทั้งสามเข้ามาในบ้านและทานอาหารด้วยกันสิคะ ชายชราคนหนึ่งได้ถามเธอว่า สามีเธออยู่บ้านไหม เธอก็ตอบว่า เขาไม่อยู่ ชายคนนั้นก็บอกว่า ถ้าเช่นนั้นพวกเราจะไม่เข้าไปในบ้านคุณ ช่วงเวลาเย็น เมื่อสามีกลับจากทำงาน เธอได้เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง สามีก็บอกว่า ถ้าพวกเขามาตอนที่ผมอยู่ ก็เชิญพวกเขาเข้ามาได้เลยนะ วันต่อมา ชายชราทั้งสามก็มาที่บ้านอีก และสามีเธอก็อยู่บ้าน เธอจึงออกไปเชิญพวกเขาเข้าบ้าน ชายคนหนึ่งในสามคนก็พูดว่า เราจะไม่เข้าบ้านท่านพร้อมกันสามคนหรอกครับ เธอรู้สึกแปลกใจจึงถามไปว่า มีอะไรหรือคะ ชายคนนั้นก็เริ่มต้นแนะนำเพื่อนของเขา โดยแนะนำคนแรกว่า คนนี้ชื่อความมั่งคั่ง และก็แนะนำคนที่สองต่อไปว่า คนนั้นชื่อความสำเร็จครับ ส่วนตัวผมชื่อว่าความรัก และเขาก็พูดกับเธอว่า ให้เธอเข้าบ้านเพื่อไปตกลงกับสามีของเธอว่าจะเชิญใครเข้าบ้านก่อนในสามคน เธอก็เข้าบ้านไปบอกสามี สามีก็รู้สึกชื่นชมยินดีที่จะต้องรับแขก เขาบอกเธอว่าให้เชิญคนที่ชื่อความมั่งคั่งเข้ามาก่อน เพื่อที่บ้านของเราจะได้เต็มล้นไปด้วยความมั่งคั่ง ส่วนภรรยาไม่เห็นด้วยกับสามี เธอคิดว่าควรจะเชิญคนที่ชื่อความสำเร็จเข้าบ้านเป็นคนแรกจะดีกว่า ในขณะนั้นเอง ลูกสาวของเขาทั้งสองก็แอบฟังเรื่องราวอยู่ เธอจึงออกมาพร้อมกับข้อแนะนำว่า เราควรเชิญคนที่ชื่อว่าความรักเข้าบ้านเป็นคนแรกไม่ดีกว่าหรือ เพราะบ้านของเราจะได้เต็มล้นไปด้วยความรัก เมื่อพ่อได้ฟังเช่นนั้น ก็เห็นด้วยกับคำแนะนำของลูกสาว และให้ภรรยาออกไปเชิญคนที่ชื่อว่าความรักเข้ามา เธอก็ออกไปเชิญและถามว่าคนไหนที่ชื่อความรักคะ กรุณาเชิญเป็นแขกของเราคนแรก ความรักก็เริ่มเดินเข้าบ้าน แล้วชายอีกสองคนก็เริ่มเดินตามไปติดๆ เธอรู้สึกประหลาดใจที่เห็นคนที่ชื่อความมั่งคั่งกับความสำเร็จเดินตามมา จึงพูดกับพวกเขาว่า ฉันเพียงแค่เชิญคนที่ชื่อความรักคนเดียวเท่านั้นค่ะ ทำไมท่านทั้งสองจึงเข้ามาด้วย ชายชราคนที่ชื่อความรัก เมื่อได้ยินก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าท่านเชิญความมั่งคั่งหรือว่าความสำเร็จคนใดคนหนึ่งเข้าบ้าน อีกสองคนจะอยู่ข้างนอก แต่ถ้าท่านเชิญความรักเข้าบ้าน ที่ไหนที่ท่านไป ความมั่งคั่งและความสำเร็จจะติดตามท่านไปด้วย ที่ไหนที่มีความรัก ที่นั่นย่อมมีความมั่งคั่งและความสำเร็จ
คุณผู้ฟังคะ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเล่าเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ให้กำลังใจหนุนใจซึ่งกันและกัน ที่จะดำเนินชีวิตด้วยการใช้ปัญญาในการอยู่ร่วมกันในครอบครัว สังคม และในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุขค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ฟัง ที่ใดมีรัก ที่นั่นย่อมมีความมั่งคั่งและความสำเร็จค่ะ นั่นก็คือที่ใดมีความรักที่นั่นมีชีวิตค่ะ และเป็นชีวิตที่มั่นคงที่เปี่ยมไปด้วยความรักเป็นพื้นฐานและเป็นศูนย์กลางค่ะ
รักคือคำคำนี้ รักคือความอดทนทุกอย่าง จริงใจให้กัน รักคือความเข้าใจ รักคือยอมอภัยทุกอย่าง อภัยให้กัน ดังดวงตะวัน ที่ยังยังยืนคู่ฟ้า ความรักจึงบังเกิดมา ให้เป็นภาษา ทางใจ ให้ไว้เพื่อช่วยนำทาง คู่ใจของเรา รักคือเธอและฉัน รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เพราะเราคู่กัน ดังดวงตะวัน ที่ยังยังยืนคู่ฟ้า ความรักจึงบังเกิดมา ให้เป็นภาษา ทางใจ ให้ไว้เพื่อช่วยนำทาง คู่ใจของเรา รักคือความอ่อนโยน รักนำทางสู่ความสำเร็จ เป็นจริงสมใจ รักคือเธอและฉัน รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา เพราะเราคู่กัน
คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังกำลังฟังรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom อยู่ค่ะ วันนี้มีข้อคิดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความรักมานำเสนอนะคะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังข้อคิดคำสอนจากพระธรรมสุภาษิตกันค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วง Proverbs of the Day ค่ะ
ช่วง Proverbs of the Day.
พระพรของพระเจ้ากระทำให้มั่งคั่ง และพระองค์ไม่ได้แถมความโศกเศร้าไว้เลย พระธรรมสุภาษิตบทที่สิบ ข้อที่ยี่สิบสอง
คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเสียงแห่งปัญญากันแล้วนะคะ และเวลาของรายการก็ใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะ ความรักก็คือความสุขความดีงาม แต่บ่อยครั้งความรักก็มีทั้งความทุกข์ตามมาด้วยเช่นกัน แล้วอะไรล่ะคะ คือสิ่งที่มนุษย์เราแสวงหามากที่สุด ชีวิตของมนุษย์เราจะมีคุณค่าและมีความหมายได้นั้น ก็ต้องมีทั้งความรัก ความเศร้า ความทุกข์ ความสุข คละเคล้ากันไปค่ะ เราจะเห็นได้ว่าในสังคมปัจจุบันนี้ที่เป็นอยู่สิ่งต่างๆที่ดีงาม กำลังจะหมดไปจากชีวิตของเราค่ะคุณผู้ฟัง แม้เราจะมีความรู้มาก แม้จะมีการศึกษาที่สูง การศึกษาที่ดีๆ ฐานะดีร่ำรวย หรือว่ายากจน แต่ถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักที่อยู่ในตัวเองแล้ว ความรักที่เราจะมอบให้แก่ผู้อื่นนั้น ก็คงจะยากกว่าแน่นอนค่ะใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง เพราะว่าเมื่อตัวเราเองนั้นยังไม่มีความรัก เราจะมอบสิ่งที่ตนเองไม่มีนั้น ให้ความรักนั้นกับผู้อื่นได้อย่างไรคะ คุณผู้ฟังคะ พระเจ้าทรงเป็นความรักค่ะ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า ให้เรารักซึ่งกันและกัน เพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็บังเกิดมาจากพระเจ้า และรู้จักพระเจ้า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าค่ะ คุณผู้ฟังคะ รายการเสียงแห่งปัญญารายการที่เป็นเสียงที่จะนำคุณผู้ฟังให้ดำเนินชีวิตอย่างมีความหมาย และเต็มล้นไปด้วยคุณค่าทางปัญญา มีความยินดีที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเนื้อหาสาระของความรู้เกี่ยวกับที่ใดมีความรักที่นั่นมีชีวิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาได้นะคะ เพียงเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  เขียนที่มุมซองด้วยนะคะว่า รายการเสียงแห่งปัญญาค่ะ จะส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ ส่งมาที่ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ หรือจะโทรศัพท์มาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และหมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ค่ะ ทีมงานเตรียมหนังสือเล่มเล็กๆ และของที่ระลึกน่ารักน่ารักส่งไปให้ทุกท่านเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีบทเรียนมากมายที่มีเนื้อหาที่เป็นเคล็ดลับ ที่จะทำให้คุณผู้ฟังประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังสามารถเรียนผ่านทางไปรษณีย์ได้นะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วล่ะค่ะ ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา และทีมงานเสียงแห่งปัญญาเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร และขอพระเจ้าแห่งความรักจงสถิตอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้ารักพระองค์พระเจ้าของข้า และอยากจะรักพระองค์มากกว่า ข้าอยากจะรักจนสุดความคิดและวิญญาณชีวิตข้าต้องการ ขอได้รัก พระองค์ โปรดนำให้รักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้า นั้นมันคง ยืนนานเพราะรักวิเศษชนี้ ไม่มีในผู้อื่น มีเพียงในรักขององค์พระเจ้าเท่านั้น ขอทรงโปรดสอนหัวใจ ว่ารักที่แท้เป็นเช่นไร รักเหมือนดัง พระองค์ เพื่อข้าจะรักพระองค์มากกว่า มากกว่าสิ่งใดในชีวิตข้า ทุกสิ่งที่ข้ามีเป็นเพียงของที่ชั่วคราวแต่ความรักของพระเจ้านั้นมันคง ยืนนาน ให้โลกนี้ได้รู้จักกับความรักที่คงมัน รักแท้ใน พระองค์